สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาอ่านเรื่องเกือบไป และมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือเลยค่ะ หนังสือภาษาพาที นี่นะคะ เล่มนี้นะคะ หน้าที่ 94 มาค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ เกือบไป หลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้าน เด็กๆ อ่านแล้วก็พยายามชี้ตามนะคะ อีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ ที่ล้มขวางถนน ย่อหน้าต่อมา ย่อหน้าคือการเข้ามาแบบนี้ เรียกว่าย่อหน้านะคะ ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อกับภูผา ขี่คอพลายมะปิน มีลูกช้างเดินตามหลัง ทั้งหมดพากัน เดินทางลัดผ่านป่า เพื่อให้ถึงเร็วขึ้น ภูผารู้ว่า เพื่อนๆ เดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึง และกระพรวน ดังตลอดเวลา เรามาดูหน้าต่อไปนะคะเด็กๆ แล้วจู่ๆ เสียงโป๊กเป๊ก เสียงกรุ๋งกริ๋ง เงียบไป ภูผาหันไปดู อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ยขวางทาง ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกัน อยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป ย่อหน้าต่อมาค่ะ ใบโบกใบบัวตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวง เข้ามาเกาะหาง พลายมะปินทันที ย่อหน้าต่อมาค่ะ โอ้ น่าสงสาร ใบโบกใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไป เกือบไป เรามาอ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ กลับมาที่หน้าเดิมค่ะ เกือบไป หลังฝนตกหนัก พ่อ เอาไหมคะ หลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้าน อีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ ที่ล้มขวางถนน นี่ค่ะ ช้างเมื่อเอามาเลี้ยงแล้วเราจะเรียกเป็นเชือกนะคะ ไม่ใช่เป็นตัว แต่ถ้าช้างป่าที่อยู่ในป่าเลยเราเรียกเป็นตัว ช้างที่เอามาเลี้ยงที่อยู่ที่บ้านหรือที่สวนสัตว์เราเรียกเป็นเชือก ทีนี้เขาบอกว่ามีพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายอีกสองเชือก รวมเป็นกี่เชือกแล้วคะ สี่เชือก สี่เชือกหรือสี่ตัวนั่นเองนะคะ จากข้อความนี้ เขาเอาช้างไปลากต้นไม้ที่ขวางถนน ต่อมา ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย เมื่อกี้มีพลายมะปิน พลายมะค่า ช้างพลายอีกสองเชือก เป็นสี่ จากนั้นมีใบโบกใบบัวรวมเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ รวมเป็นหกเชือก พ่อกับภูผา ขี่คอพลายมะปิน มีลูกช้างเดินตามหลัง ทั้งหมดพากัน เดินทางลัดผ่านป่า เพื่อให้ถึงเร็วขึ้น พ่อกับภูผาไปยังไงคะ เขาเดินทางโดยการขี่คอพลายมะปินไป ลูกช้างก็จะเดินอยู่ข้างหลัง ทีนี้ทำไมเขาต้องเดินทางลัดคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะถึงเร็วขึ้น ย่อหน้าต่อมาค่ะ ภูผารู้ว่า เพื่อนๆเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึง และกระพวน ดังตลอดเวลา แล้วจู่ๆ เสียงโป๊กเป๊ก เสียงกรุงกริ๋ง เงียบไป ภูผาหันไปดู อ้าว เสียงโป๊กเป๊กกับเสียงกุงกิ่ง คือเสียงกระพวนกับกระดึงเงียบไป แสดงว่าลูกช้างทำไมคะ ถ้าเป็นตรงนี้ ลูกช้างเดินหรือหยุด ลูกช้างกำลังหยุด เพราะว่าถ้าลูกช้างเดิน กระดึงและกระพวนก็จะต้องส่ายและก็ส่งเสียง ภูผาก็เลยหันไปดู อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ยขวางทาง ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ที่ใบโบกใบบัวไม่เดินเพราะว่าอะไร เจองูสีดำตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ยขวางทางเลย งูนะคะ งู อันนี้ถ้าแผ่แม่เบี้ยกำลังจะเป็นการที่งูกำลังจะต่อสู้ เพราะฉะนั้นใบโบกใบบัวก็เลยกลัว ต่างฝ่ายต่างจ้องกัน อยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป ใบโบกใบบัวก็ไม่ได้ทำอะไรกับงูก็ไม่ได้ทำอะไรกับใบโบกใบบัว เมื่อเราไม่ได้ทำร้ายสัตว์ สัตว์ก็เลยไปตามทางของเขานะคะ ใบโบกใบบัวตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวง เข้ามาเกาะหาง พลายมะปินทันที โอ้ น่าสงสาร ใบโบกใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไป เกือบไป ทีนี้เรื่องเกือบไปคือ ใครเกือบอะไรคะ เนื้อเรื่องมาจากการที่ใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดเล่มนี้กันค่ะเด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เมื่อเราเรียนไปแล้ว แบบฝึกหัดหน้าที่ 25 เลยค่ะ อ่านและเติมคำตามเนื้อเรื่อง ทีนี้ เมื่อกี้เรานับแล้วนะคะ ว่าช้างที่ไปช่วยลากต้นไม้มีกี่เชือก เรานับไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านแล้วก็ตอบนะคะ ตรงนี้ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 25 และแบบฝึกหัดหน้าที่ 26 เรียงลำดับเลย อะไรเกิดก่อน อะไรเกิดหลังนะคะ มีหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 5 โดยที่ใส่เป็นตัวเลขไทยนะคะ แบบฝึกหัดอันต่อมาข้างล่างนะคะ สี สีอะไรได้โยงคำค่ะ เราเจอในเนื้อเรื่องแล้ว สีบ้าน สีดำ สีใจ สีหาง สีลัด สีอะไรคะ งูสีดำตัวใหญ่ เด็กๆเอาไม้บรรทัดวางและลากเส้นนะคะ ตก ตกอะไร ใบโบก ใบบัวตกใจ หาคำว่าใจนะคะ ค่ะ และเด็กๆ หาที่สำหรับเขียนชื่อและส่งงานลงในอัลบั้มนะคะ เด็กๆ ตั้งใจอ่านนะคะ ถ้าเด็กๆ ยังอ่านไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนอ่านก่อน หรือเมื่อเราอ่านไม่ได้เราก็จะอ่านเพิ่มเติมอีกในช่วงตอนเย็นก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆ อ่านบ่อยๆ เด็กๆ จะอ่านเก่งนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ